สวัสดีค่ะทุกคนัวันนี้นะคะพวกเรา
สวัสดีคร บ
3 คนนะคะ ก็มาบอกถึงโปรโมชั่นดีๆอีกหนึ่งชุดด้วยกันนะคะสำหรับโปรโมชั่น flash sale ค่ะสวัสดีเฮียวิลลี่อีกหนึ่งครั้ง
ครับผม
สวัสดี
สวัสดีครับ
นะคะ
สวัสดีครับ
เฮียวิลลี่ค่ะวันนี้นะคะอีกหนึ่งเซตดีๆที่อยากจะแนะนำค่ะ
ครับ ครับ
พิเศษยังไงคะไฮไลท์จริงๆรุ่นนี้
ตัวนี้นะครับเป็นสินค้าใหม่ของปี 2022 เลยครับ น้องโบวี่
โอ้โห
น้องชมพู่ครับ
ค่ะ
แปลว่าใหม่ล่าสุด
ใช่ครับ เป็นลำโพง High End Series ครับ ของ Ground Zero ในรุ่น Hydrogen ครับ ตัวนี้ครับ
โอ้โห เดี๋ยวกล้องซูมนิดนึงนะคะสำหรับด้านนี้เลยนะคะเขามีความพิเศษยังไงคะตัวนี้
ครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นลำโพงที่ผลิตจากเยอรมันเลยฮะ แล้วตัวนี้โครงสร้างของลำโพงสังเกตดูได้นะเป็นลำโพงอลูมิเนียมโครงหล่ออย่างดีครับ
นี่เลยแข็งแรงแล้วก็น้ำหนักดีมาก
อือหื อ
ให้ครับ
อือหือ
ดูโครงสร้างแม่เหล็กครับ ดูใหญ่บึกบึนทีเดียวครับตัวนี้ฮะ
โอเคนะคะ
ที่สำคัญนะน้องโบวี่ตัวนี้เสียงกลางเนี่ยเป็น Purple Cone ด้วย
โอ้โห Purple Cone นี้เป็น
ให้คือวัสดุทำจากกระดาษแต่ว่าให้น้ำหนักเบา
ใช่แล้วค่ะเลยตรงนี้
อ๋อ
แล้วเสียงกลางเนี่ยมีความเป็นธรรมชาติสูงมาก
ใช่แล้ว
โอ้โห
เนี่ยเสียงดีมากๆครับ
เป็น soft dome ใช่ไหมคะตรงกลางนี่นะคะก็จะกดนิ่งๆได้
ใช่ครับ
เป็นแบรนด์ GROUNDZERO จากประเทศเยอรมนี
ใช่ครับ ในรุ่น Hydrogen Series เป็นรุ่นใหญ่ของเขาเลย
โอ้โห
สำหรับนักฟังแล้วยังมาพร้อม crossover แยกเสียงด้วย
ตัวนี้เหรอคะ ตัวนี้ crossover เดี๋ยวซูมนิดนึงซูมนิดนึงค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตัวนี้นะคะ
เป็นตัวแบ่งแยกมิติเสียงครับ แล้วก็
โอเค
ซึ่งข้างในก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
ใช่ครับ ตัวนี้จะมี R switch นะครับ สามารถปรับความชันของ tweeter ได้ให้ออกความใสความไพเราะความนุ่มนวลได้หมดเลย
โอเค โอ้เขาปรับได้เองเลย
ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วยังไม่พอมาพร้อม tweeter แบบ silk dome โดมผ้าไหม
โอ้โห
หวานแบบหวานใสเลยครับตัวนี้
ให้ความใสของคุณภาพเสียงนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ตัวนี้เนี่ยเห็นว่าเป็นลำโพงแยกชิ้น
ใช่ครับ
ซึ่งลำโพงแยกชิ้นจะใส่เป็นคู่หน้า
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ในรุ่น Hi End Series เขาตัวนี้
อันนี้คือ high-end เลยนะ
สำหรับนักฟังเลยครับตัวนี้ครับ
โอ้โห ที่สำคัญเนี่ย
ใช่ครับ
ปกติแล้วเนี่ยค่ะ รุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะมีเป็นลำโพงตรงรุ่นก็มีแต่ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะสามารถใส่ได้กับทุกรุ่นเลย
ใช่ครับ แทบทุกรุ่นเลยครับสำหรับรถรุ่นนี้นะใช่ครับ
โอ้โห นะคะแต่เรามีลำโพงคู่หน้าแล้วค่ะเฮวิลลี่
ครับ
เราต้องมีลำโพงคู่หลังนะแต่ก่อนจะไปถึงลำโพงคู่หลังเท่าไหร่คะรุ่นนี้
ใช่ครับตัวนี้ ต้องบอกก่อน ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะ คือราคาลำโพงตัวนี้ปกติขายอยู่ที่ 29,500 บาท แต่ในงาน Mirage Expo ตรงนี้เราลดราคาเหลือ 24,500 บาท
โอ้ลดเยอะ
ลดไป 5,000
ลดเยอะมาก
เยอะมากลด
ใช่ครับ
อ่ะ
เกือบครึ่งหมื่น
ใช่ครับ ลดให้เลย
จำกัดสิทธิ์ไหมคะจำกัดสิทธิ์ไหมคะ
อันนี้เราให้คือโปรโมชั่นเซตนี้ต้องบอกก่อนนะเราจัดพิเศษในงานนี้คือสำหรับลูกค้าที่จองในงานนี้นะ ให้ราคานี้
ให้ราคานี้คือ
ใช่
24,500 แต่เมื่อสักครู่เฮียวิลลี่บอกว่าเซตนี้
ใช่ครับ
เอ๊ะ อันนี้ถือว่าเป็นเซตแล้วแปลว่ามีเซตมากกว่านี้อีกเหรอคะ
ครับ ในสำหรับโปรโมชั่นนี้เราจัดเป็น highlight flash sale อีก
โอ้
สำหรับ 5 เซตแรกนะครับ
ค่ะ
เราแถมฟรีลำโพงให้อีกคู่หนึ่งนี่เลยครับ
ก็คือตัวนี้เลยเหรอ่คะ
นี
Ground Zero
ซึ่ง
เป็นแบรนด์ GROUNDZERO เช่นกัน
โอ้
ใช่ครับเป็นลำโพงคู่หลังน้องโบวี่
คือเหมือน เป็นลำโพงคู่หลัง
ซื้อคู่หน้าได้คู่หลังอย่างนี้ป่ะคะ
1 แถม 1หรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ครับ 1แถม1 เลยครับ
โอ้โห
โอ้โห
นี่ฮะ
แล้วเราขออนุญาตเซตนี้ตัว Ground Zero เหมือนกันนะคะราคาเท่าไหร่คะแค่เฉพาะรุ่นนี้
ครับ ครับ เฉพาะรุ่นนี้นะครับคู่นึงเนี่ยตกอยู่ 9,500 บาท
ที่แถมฟรี
แถมให้ฟรีเลย
หลักหมื่นเลยเหรอคะเฮียโอ้โ
ใช่ครับรวมหมื่น
สุดยอด
ห
ใช่ครับ
มาก
ก็คือซื้อคู่หน้าแถมฟรีคู่หลัง
โอ้โห
แล้วยังไม่พอนะ
ยังไม่พออีกเหรอคะ
สำหรับ system นักฟังตัวนี้ต้องมีเสียงเบสด้วย
ค่ะ อ่า
โอ้อันนี้คือเบส sub box
คืออันเนี้ยเราให้โปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อเซตนี้นะ
ค่ะ
สามารถแลกซื้อ sub box Mercury T-Way ตัวนี้ได้ในราคาเพียง 3,990บาท
เฮ้ย เดี๋ยวนะหนูฟังผิดหรือเปล่า
เหลือเพียง
แปลกใจ
แปลกใจมาก
3,990 บาทครับไม่ผิดครับ
และพิเศษไปกว่านั้นนะคะอย่างที่บอกว่าซื้อชุดนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
มูลค่า 24,500 บาทจากปกติ 29,500 บาทลดแล้ว
ใช่ครับ
เอาตัวนี้ไปด้วยแลกซื้อในราคาอยู่ที่
ตัวนี้นะครับสามารถมีสิทธิ์แลกซื้อ sub box Mercury ตัวนี้ครับ T-Way ครับในราคาเพียงแค่ 3,990 บาทครับ
และรวมแล้วทั้งหมดนี้จะในราคาเท่าไหร่คะ
เหลือเพียงทั้งชุดเลยนะครับ 28,490 บาทครับท่านผู้ชมครับ
สุดยอดมากๆอ่ะโอ้โห
คุ้มจริงๆใช่ครับ
แล้วราคานี้นี่คือคุ้มที่สุดแล้วนะคะ แต่เฮียยูริขาถามนิดนึงตัวนี้เขาช่วยอะไรคะตัว
ครับ
sub box ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยเป็น sub box ของ Mercury T-Way นะครับเสริมเสียงเบสให้นุ่มลึกขึ้นครับ สำหรับนักฟังเนี่ยชอบเสียงเบสอยู่แล้วชอบความนุ่มนวลอยู่แล้ว
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะทีนี้เขามีความแปลกใหม่คือด้านข้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับตัวนี้นี่คือจะเป็นนะฮะเป็นช่องระบายเป็นเบสแบบสามทาง
โอ
เป็น sub เหลี่ยม้นะนี่ท่านผู้ชมดูนะเนี่ย
นี
เป็น sub สี่เหลี่ยมนะยังไม่พอเป็นสามทิศทางคือด้านหน้าด้านข้างออก
่ ค่ะ
three way เลย
โอ้โห สุดยอดมากนะคะก็ถือว่าในราคานี้ไม่มีแล้วนะ
ปกติตัวนี้ขายอยู่ 8,900 บาทนะ
โอ้โห
แต่ว่าแลกซื้อได้ในราคาเพียง 3,990 บาทเท่านั้นเอง
สุดยอดมากนะเดี๋ยวฟังดีๆนะคะสำหรับตัวลำโพงสำหรับตัวลำโพง Ground Zero ตัวนี้ที่บอกว่าแถมไปแล้วนะคะคือลำโพงคู่หลัง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
จากปกติราคาเท่าไหร่นะคะ
29,500 หมายถึงว่าเซตนี้
เซตนี้
29,500 เราลดเหลือ
ค่ะ
24,500 ซื้อคู่หน้าแถมคู่หลังให้อีก
แถมคู่หลังจากคู่หลังนี้ปกติราคาเท่าไหร่นะคะ
9,500 บาท
9,500 คือแถมให้ฟรีไปเลย
ใช่ครับ
แล้วมีสิทธิ์แลกซื้อตัวนี้จากปกติแล้วตัวนี้ราคา
8,900 บาท
8,900 ก็เหลือแค่
3,990 บาท
โอ้โห
เป็น option การแลกซื้อเพิ่มได้
โอ้โหได้1ได้2ได้3เด้งแล้วทำไมอันนี้มีอะไรมาเพิ่มเติมอีกคะเนี่ยเล็กๆเนี่ยด้านนี้ค่ะ
ใช่ครับ ยังมีแถมเป็น mini Bluetooth speaker ด้วยครับ
โอ้โห
ใช่แล้ว
สุดยอด
น่ารักมาก
ใช่ครับ
เห็นว่าแค่ชิ้นนี้นะคะมูลค่า 1,500 บาทแถมฟรีไป เลยค่ะ
ใช่ครับตัวนี้
แถมอะไรเยอะขนาดนี้
เป็นลำโพงบลูทูธแบบที่เราทำเป็น limited เลยนะครับ
โอ้โห
ใช่
100 ปี
100 ปี
ผลิตหนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งเท่านั้น
<laughs> แต่ที่สำคัญขออนุญาตโปรโมชั่นเนี้ย
พิเศษ ครับ
ราคานี้พิเศษแบบนี้
ครับ ครับ
เราให้กี่เซตดีคะ
สำหรับลูกค้าที่จองมา 5 เซตแรกเท่านั้นนะครับเรามีของแถมพิเศษด้วยถ้าจองมาเลยนะ
โอ้โห
รับฟรี damping มูลค่า 1,500 บาท 2 แผ่นเลยนะ
โอ้โห
ฮะ
ไอตัว damping นี้คือเขาจะช่วยในการซับเสียงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นแผ่นซับเสียงในประตูครับเราแถมเพิ่มให้อีก 2 แผ่นสำหรับลูกค้าที่จองมาทันทีตอนนี้นะครับ
สุดยอดมากแล้วซึ่งตัว damp เนี่ยมูลค่า 3,000 บาทแจกฟรีไปเลยค่ะ
รับฟรีไปเลยครับนี่ครับใช่ครับ
โอ้โห คุ้มแบบนี้ไม่มีที่ไหนแล้วและถ้าขออนุญาตนะคะพี่วิลลี่ขา
ใช่ครับ ครับ ครับ
5เซตไม่พอทำยังไงดีคะ
ก็ต้องจองมาด่วนนะครับอันนี้เราให้พิเศษแต่ว่าถ้าลูกค้าที่จองไม่ทันก็คือเราก็สามารถซื้อในราคาเพียงแค่ จาก 29,500 เหลือ 245,000
อ
ใช่แล้วยังแถมคู่หลักให้ฟรี
ืม อื
ใช่แต่ว่าแดมอาจจะไม่ได้แถม
ม ใช่ไหมคะ ก็คือเซตนี้ต้องรีบจองนะเพราะว่าถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลย
ใช่ ใช่ครับ หมดแล้วหมดเลยครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะโอเค แต่ว่าถ้าสมมติว่าหมดในงานนี้ขออนุญาตปรับราคาปกติทันทีนะคะเพราะว่าโปรโมชั่นนี้คุ้มมากนะคะ
ใช่ครับ
ใช่แล้ว
ชมพู่
ใช่ครับ
แต่แม่ขาได้ข่าวว่าถ้าใครที่ไม่สะดวกติดตั้งเนี่ยก็สามารถมาเอาราคาพิเศษนี้มาจองกันก่อนได้ใช่ไหมคะถึง
ยังไงคะ เออ
ใช่ครับ
วันที่ 5 ถูกต้องไหม
โอ
ค้รับผม
ก็คือเอาง่ายๆเลยคือว่าโปรเนี้ยจองเอาไว้ก่อนสมมติว่าคุณจองเอาไว้ทำการแจ้งกับแอดมินค่ะทำการโอนจองนะคะ
ใช่แล้ว
หรือว่าสั่งจองไว้ ค่อยมาติดตั้งวันหลังได้
ครับ ได้
ต้อง
ที่สำคัญเนี่ยเขาติดตั้งให้ฟรีนะคะ จูนเสียงให้ด้วย
ใช่
บริการฆ่าเชื้อให้อีกระยะเวลาการติดตั้งตั้งแต่วันที่คุณจองจนถึงปีหน้าไปเลยค่ะ 1 ปีเต็มๆปรบมือ
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้อง
โอ้โห เซตนี้บอกไปแล้วนะคะว่าจากปกตินะคะ1เซตนี้นะคะมูลค่า 29,500 บาท ลดไปแล้วเหลือที่ 24,500 บาท แถมไปด้วยสำหรับ Ground Zero นะคะ กับตัว IF 6.5 ตัวนี้มูลค่า 9,500 บาท แถมแบบฟรีๆและยังแถม sub box ตัวนี้ไปด้วยมูลค่าจริงๆแล้วปกติ 8,500 เหลือเพียงแค่ 3,990 ทั้งเซตนี้เนี่ยรวมไปแล้วทั้งหมดอยู่เพียงแค่ 28,490 บาท โอ้โห
ครับ
สุดยอดมาก
คุ้มมากๆครับ
ยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวทางทีมงานของเราก็จะแจ้งขึ้นเป็น ข้อมูลนะคะ เพิ่มเติมว่าเขาแถมอะไรให้บ้างนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่า 5 เซตนี้ ถ้าใครสั่งจองแล้วไม่พลาดแน่นอนเพราะโปรโมชั่นตรงนี้หมดแล้วหมดเลยนะคะ วันนี้วันเดียวเท่านั้น ใครที่สนใจรีบคลิกรีบสั่งรีบจองโปรโมชั่นนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับเฮียวิลลี่ค่ะ
ค่ะ
แล้วเจอกันนะคะสำหรับในงาน Mirage Expo จนถึงวันที่ 5 เมษายนนี้นะคะ บ๊ายบาย